สวัสดีจ้าพี่น้องอ่ะ พาเป็นยังบ่พอใจ
นั่นสบายดีกล้อง
ตอนได้จิบมาได้พอใจเดี๋ยวเสื้อดำกับเสื้อแดงนะฮะ
สบายดี สวัสดีพี่น้อง
เออ
พามาตานพี่น้อง
เสื้อแดงกับเสื้อขาวดำนี่คนใดสิบ่คนใดพอใจทำ
หมอนี่คอนไซหมอนี่
พอใจว่าเสื้อแดง
โดยหมอนั่นพี่มอนเสื้อดำนี่
เออ อยู่นำกันอยู่ตลอดก็จำบ่ได้ดอกพี่น้อง
บอกคน
หลงหน้าหลงหลัง
เขาจำได้
จะสิ
คำอยู่กับมือจำได้แล้วคำ
เอาผ้ามานี่
เออ อยู่กันซุมื้อ
เดี๋ยวคนละยังมาเฮิงมาเท่านั้น
กำลังผ่าลูกตาลเสร็จของหวานอยู่พี่น้อง
โดย ผ่าลูกตาล
ผ่าก็บ่ค่อยเก่งหรอก ผ่าบ่เซียน
หลอกตาบอก
พัน
มันใช่ มันใช่เป็นบ้า
บักตาลบ่าวอ้อยเพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่พี่น้อง เอามาหลายอยู่
คือหลอกมัน
เอาแบบว่าผ่ามาแล้วก็มี แบบบ่ทันได้ผ่าก็มี
ใส่
ตอนเช้านี่สาวลอยเก็บของหวานลงไป มันแก่เนาะ
มันแก่
จะแก่ แต่เฮ็ดของหวานได้อยู่ แก่ก็ได้
ใช้มันดูผ้านะ ใส่
<laughs> มันบิดบ่ได้ดอก เขาบ่ใส่ผ้านะถาม เจ้าโตก็สิเก่งแท้
มันรถเหนียวใส่ได้
โตก็สิเก่งแท้ กุมบิดลูกตาล แก่ ฝนตกห่ำเลยมันไอ้นี่ มันสิบ่เสมอกัน บักตาลกับฝนตกห่ำ ฟักทองเด้อ สิได้กินก่อนหมู่
เนาะ มันลามเครือเลย
แม่น
อ๋อ อีกแต่เก้ามันก็บ่ได้เอาออก ให้หน่อมันขึ้นเนาะ
มันต้องซ่อมหรือเปล่าเธอ
ซ่อม ซ่อม
เรากำลังจะไปดูบ้านนะคะ
สบายดีจ้ะค่ะ มาย่างทัวร์จ้ะค่ะ
ทัวร์สวนนะคะ
ทัวร์สวนนะคะ
แล้วก็จะไปบ้านใหม่ที่จะขึ้นพรุ่งนี้จ้า
พาพี่น้องมาเบิ่งบ้าน บ้านพี่ชายสิ
เป็นบ้านไอเลิน
บ้านทำไมเลิน
ไอเลินจ้า อ้ายอำมาลา พี่ชายอำมาลา พี่ชายคนโตเหรอ
คนรอง
คนรอง
สาวลอยดิ
รองจากไอ้รวย
เพิ่นขยับที่มาหาฉันอีกนี่นะ
รวยแล้วก็เลิน
ตอนแบ่งฉันก็บ่ได้เบิ่งทั้งนั้นเนาะ นี่เพิ่นยับมาพี่ปักเลย ต้นไม้ที่ฉันปลูกก็สิได้เป็นทั้งที่เพิ่น
เธอบ่ได้เบิ่งคัก
อันนี้ทั้งที่ของอ้ายนี่พี่น้องกระจากนี่ไปเนี่ย เส้นนี้เด้นี่ นี่
อ๋อ เสด็จหัว
กำลังสิพังหัว นี่นี่นี่
อ๋อ
ไปซึ่งกับบ้านเจแหล่ มาต้นมะกะทัน
แล้วก็ต่อมาทีไปไปนี่
อันนี้ของฉัน
เออ เธอก็มาเฮ็ดตูบอยู่นี่
ของฉัน ของอ้ายมันได้ความกว้างเนาะ มันบ่ได้ความยาวเด้
แม่น มันอยากสวยไปทางพุ้น
ปลูกกว้าง ปลูกบ้านได้หลายหลังน่ะ แต่ของฉันน่ะจากนี้ไปฮอดผู้ใด เลยสายไฟไปอ่ะ
พอดี เธอก็มาปลูกอยู่นี่ นี่มาปลูกกระต๊อบอยู่นี่ เออ อยากจะได้เหงาๆ แต่เพื่อนก็บ่ได้ใกล้กัน จะได้แบบ เออ รบกวนคนอื่นเขา
บ้านสวนเนาะ
บ่ต้องใกล้คนอื่น เอ้า
บ้านไม้บ้านสวน
เขาอยู่เปิดเพลงก็บ่ได้รบกวนผู้ใดใด อยู่ไกลกัน ไกลเติบแล้วก็บ่เป็นใกล้ๆ
มันสิบ่รบกวน
เอาว่า เอาระหว่างกลางๆ พุ้น
นี่ได้เฮือน
เพื่อเธอได้ผัว
เฮือนคน
ไกลเฮือนเขาคือเก่า
อยู่หั่น เดี๋ยวฉันก็ได้อยู่ผู้เดียวอีกคือเก่าแหละเธอ
เหรอ
ก็สิอยู่กับสาววันนั่นล่ะ
อ๋อ คุณแม่สิเข้าไปอยู่บ้าน
เพราะอ้าย โอ๊ย โอ๊ย มาฮอดแดดแล้วเว้ย อีนี่
ต้องไปอยู่เฮือนไกลๆ คนอื่นนะพี่น้อง มันจังแบบว่าจะเปิดเพลงดังก็บ่รบกวนชาวบ้านชาวเมือง เฮ็ดหยังก็บ่รบกวนเพิ่น
เอาเป็ดน้อยฉันนั่น เขาเป็ดน้อยฉันมาเลี้ยงเหรอ
แม่นแต่ว่า
คือบ่อนุญาตฉันก่อน ฉันให้หรือบ่ให้
ก็มาเลี้ยงเลยนะคะ ก็เธอไม่ดูแลเขาเอามาเลี้ยงสิคะ เป็ด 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 เดี๋ยวพี่น้องบ้านกะหลังไงเด้เด้
หลังนี้สุขีที่จริง
พอดีอยู่
มาเลาะทางหลัง
เพิ่นแอบไอ้
สิขึ้นมื้ออื่นเช้านี่ล่ะ
แม่น เป็นเฮือนที่
มื้อนี้ก็
เดินก็กว้างพอสมควรนี่ เดินกว้างนะจ้า
เดินกว้าง
สาวสิปลูกผักปลูกหญ้า
เมื่อก่อนนะฉันเอามา ยามลงนาฉันเอามักไล่งัวฉันมาปล่อยไว้นี่ ฉันก็ขังไว้นี่
เออ
แล้วฉันก็หว่านปุ๋ยเด้ หว่านปุ๋ยหญ้า
ให้มันได้ให้หญ้าขึ้น
ฉันบ่มีเวลาเลี้ยงเด้ ยามดำนา
แต่ไปเลือกสีเฮือนนี่วะ
สี
มันคือสิมักสีนี่เนาะ อ๋อ แล้วบัดแล้วก็สิมาอยู่ละจ้า พี่น้องค่ะ
อันนี้ฉันก็จ้างเขาขุดให้ สาบนี่ฉันก็สั่งปูนมาสาบให้เด้ บ่แม่นว่าอันนี้เด้ ฉันเป็นเจ้าภาพหลายอย่างเลยเธอ
เออ ก็ดีแล้ว เฮ็ดไว้
เฮาบ่ได้มีครอบครัว บ่ได้มีลูกมีเต้า แต่ก็รับ
ก็เฮ็ดไว้ให้ครอบครัว สิว่าจะได้ซะ ไผสิบ่ได้เฮ็ด
เนาะ
คันมีเงินก็เฮ็ดว่าหายเขาเจ้า นี่เป็นครัวค่ะ โล่งๆ เออ โล่งๆ ดีกัน สบายหูสบายตาดีเด้เฮ้ย
เนาะ ครัวโล่งๆ
ก็โล่งๆ แบบว่าให้เข้ามาก็บ่ได้มีอีหยัง
หนึ่ง นี่ ฐานตั้งเขาเฒ่า
โล่งๆ แบบว่าสบายๆ นะ บ่ต้อง เพราะว่า
กระบอกกระเบื้องกะ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นครัว ก็สิโล่งๆ พี่น้อง เพราะอันนี้ฝั่งนี้ก็บ่ได้แอ้มหยังเด้ มันก็สิโล่งแบบ ก็น่าอยู่ได้ล่ะ
เนาะ
เออ พอดี
โล่งๆ เนาะ
นี่ข้างในก็กว้างพอสมควรนะคะ อันนี้คือข้างใน บ้านเพิ่นก็เฮ็ดแต่โดนแล้วแหละ เพิ่นขึ้นโครงแต่โดนแล้วแหละ หลายปีแล้ว แต่หากะสิแล้ว เพราะข้างล่างเป็นปูน ครึ่งหนึ่งก็เป็นไม้ ส่ำนี้ก็พอดีอยู่
มื้ออื่นเลย ของเยี่ยมยังบ่ได้ใส่เลย
<laughs> เดี๋ยวมาใส่นำหลังบ่ยากดอก
เลิกอันยามก่อนนะ
แม่น
แล้วก็สิมาอยู่เป็นสองเฒ่า
มันจังบ่ยาก บัดยามมาอยู่เนาะ ขึ้นเอามื้อ ขึ้นเอาวัน วันมื้อสันวันดีไว้ก่อนพี่น้อง
เถียงนาผาสุกน่ะก็ของเพิ่น เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาอยู่นี่ เพิ่นสิให้ลูกชายเพิ่นมาอยู่ หรือว่าเพิ่นสิไปอยู่เถียงพุ้นก็บ่รู้ ลูกชายเพิ่นก็ไปๆ มาๆ เนาะ บ้านพ่อเฒ่า
ไกลนะ คันว่าเที่ยวบ้านเมียนะ ไกลแฮง
แม่น มันก็บ่แน่บ่นอนนะเว้ย มีลูกมีเต้า เขาบ่อยู่นำก็คือเก่าเนาะ บ่ได้แตกต่างกับกระเทยบ่ปานใดดอก อย่างน้อยแต่เขาก็มีลูกมีเต้าเด้
แม่น
มีลูกสองคนแต่ก็
เขาเจ้าไปอยู่
บ่ได้อยู่นำ เขาก็บ่ได้อยู่นำ
ไปอยู่นำเมียและผู้ชาย
ครอบครัวเบิด
ผู้ชายเบิดสองบ่
ลูกชายผู้หนึ่ง ลูกสาวผู้หนึ่ง
ผู้สาวไปไสซะ
ลูกสาวก็อ้ายบักเจ้าผัว เอาเมียนี่ บ่ค่อยมาดอกนางนั่นน่ะ อยู่บ้านผู้ใหญ่เพิ่น
สิแล้ว
อันนี้ก็โล่งดีนะ แบบบ่ได้นั่งเนาะ
ก็เป็นเฮือนแบบโล่งๆ สบายๆ พี่น้อง บ่อึดอัด บ่หยัง สะดวกสบาย เป็นไม้เป็นหยัง อีกอย่างก็เดิ่นเพิ่นก็กว้างพอสมควร ใครดอกเป็นสร้างเอง
บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้าง เฮ็ดเอง
เฮ็ดสองเฒ่า
เฮ็ดสองเฒ่า แล้วก็แก๊กกันแล้ว เพิ่นหักทาสีนี่โพดเนาะ สีเหลืองโพด
สีก็เอาสีฉันแล้วมาผสมกันนั่น
บ่
สีฉันเหลือ
เออ
สีไม้สีหยังฉันเบิ่ง ฉันเบิ่ง ฉันฮู้เบิ่ง ฉันเป็นคนออก
อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังที่อำมาราสร้างนะคะ สร้างต่อเติม บ่แม่นสร้างดอก ต่อเติม ต่อเติมให้มันแล้วเป็น
บ้านฉันเว้ย
ต่อเติมมันแล้ว มันได้อยู่หั่นนะ ว่าแล้วล่ะก็ได้ ต่อเติมให้มันแล้วให้มันทั่วเนาะ แต่พี่น้องก็สิเคยเห็นโครงเก่ามันอยู่ เคยมาถ่ายคลิปอยู่ เพิ่นสิขึ้นมื้ออื่นค่ะ บ้านหลังนี้นะจ๊ะพี่น้องค่ะ ขึ้นเอามื้อเอาฤกษ์เอายาม แล้วก็อีก ใส่หน้าต่างแล้วเพิ่นก็สิมากันมาอยู่ บ่แน่ว่าสิเป็นลูกชายมาอยู่ หรือว่ามาอยู่เองสองเฒ่านะคะ ก็สวยอยู่เด้ แต่ว่าหันข้างใส่ถนน หันข้างใส่ถนนค่ะ
แม่น ติดกับถนน อนาคตต่อไปก็เป็นถนนใหญ่นะเว้ยเนาะ
เออ
แม่น
ดีแล้วที่สร้างไกลถนนแน่ คันสร้างติดถนนคือเฮือนพวกนั้นนั่น บ่เป็นตาอยู่
มันติดโพด
มันติดโพด จักหน่อยเพิ่นขยายหั่นเด้
อนาคตต่อไปขยายถนนเพิ่นว่า หน้า
หน้าเฮือนพอดี
หน้าบ้านน่ะพอดีกับถนนอยู่สิเนาะ
แม่น
ขยับแบบนี้โอเค
บัดยามมีรถมีรางก็ลำบาก
อนาคตต่อไปเขาฮู้เนาะ ลูกหลานนะ อาจสิเปิดเป็นร้านคอกร้านค้าออกมาหน้าบ้านจังซี่ มันก็เป็นไปได้
ยาก
อันนี้มันติด
ยามมีรถมีรางก็ยาก
เนาะ เข้าออก
มันแคบ อ้อยกำลังขึ้น
ใส่บ่มันอ้อย
พันธุ์เดียวกันบ่ หญ้าหรืออ้อย
หญ้า
หญ้า อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พาพี่น้องมาดูบ้านใหม่นะคะ บ้านไอเลินที่สิขึ้นมื้ออื่นนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ นางพอลล่าก็มายามบ่ได้เมือดอกค่ะ คางาน เพราะว่าบ้านก็อยู่ไกลประมาณ 20 กว่ากิโล คันสิเที่ยวก็กระเทินพี่น้องแหละจ้ะ มันก็ไกลอยู่
มื้ออื่นก็งานอีกบ่เฮ้ย
มื้ออื่นก็ขึ้นบ้านใหม่ เมื่อวานนี่ก็งานมอบไปถวายระฆัง เมื่อก่อนน่ะก็งานเตรียม แล้วก็วันที่ 20 นี่ก็งาน
งานหนังสือเนาะ
บ้านนาหนองผือที่เพิ่นสร้างโบสถ์แล้วแหละพี่น้อง เพิ่นสิให้ไปเบิ่งอยู่ เพิ่นให้เฮาไปตรวจสอบว่าถูกต้องตามที่เฮาต้องการอยู่บ่ แต่ยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่
ให้บ่เอื้อแล้วไปเบิ่ง
ก็เป็นงานแล้วก็ไปเป็นบุญสูตรบ้านเขาเจ้า ไปเมือ เราจะมาเอาอ้อยไปปลูกไปเอาที่เถื่อ เอานางเจแลนมาถึงบ้านเร็วจังเลย ปลูกเองซะเลยดีนะ
ไปสิลงเลย เอาตัวดิน
ตัวดิน
ฝั่งนั้น
ก็สิปลูก อันนี้ก็คืออ้อยขายได้เงินหลายบาทเติบเลยนะคะ
เบิดสวนเหลือก็บ่หลาย
เอามาขยายออกอีก
ไม่ได้ขยาย
ปีหน้าแท้สิได้ขาย เยอะ ดินกว้างมันอึดแนวปลูกพี่น้องเอ้ย แต่บางคนเพิ่นบ่มีดินเขาก็อยากบ่มีบ่อนปลูก อันเดียวกับคนเพิ่นอยากปลูกมันขายแหละ บ่มีดินคือหมู่ก็โอ้ ได้แต่เบิ่งหมู่
โอ้ย ตั้งแต่ผมมาฉันได้กว้างอยู่ใด
เออ ก็กว้างหั่นแหละ
เด้ฮอดต้นเหมือนนั่นเด้
เออ กว้าง กว้าง ส่ำสิกว้าง เฮ็ดบ้านสวนได้เลย เฮ็ดบ้านสวนไว้อยู่กับผัวน้อย แม่นสายไฟบ่จัก
บ่มี
จะบ่กล้าขามันจะมันช็อตซะ โอเคครับพี่น้องครับมาบัดนี้ก็จะได้อำลาพาจากนะคะพี่น้องครับพาพี่น้องไปรีวิวไปเบิ่งบ้านที่จะขึ้นมื้ออื่นนะ บ้านใหม่นะคะที่จะขึ้นพรุ่งนี้ค่ะ
หล่อคนหล่อหลายหลาย
แล้วสัตว์กสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ละค่ะพี่น้อง <laughs> คือมีเสือผาอยู่เทิงงาไม้ เพื่อขึ้นไปไหว้ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
โดยสวัสดีเจ้าค่ะ